สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาไงไปไงครับเนี่ย
ผมจะมาไงไปไงเรื่องของผมไม่เกี่ยวคุณนี่
เออ เออไม่ทราบว่ามีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
คุณเป็นขี้ข้าหรือไง ต้องมารับใช้ผมอ่ะ
คือหมายความว่าผมจะแนะนำสินค้าหรือว่าจะให้อะไรให้ผม present อะไรกับผม
ไม่ต้องไม่ต้องคุณจะมา present อะไรคุณมีความรู้จะ present อะไรบ้างคุณเรียนจบที่ไหนมาล่ะ
อ๋อจบปริญญาตรีที่ชิคาโก้ครับ
ปริญญาโท
เมืองเช็กครับ
ปริญญาเอก
ที่วัดประดู่ในทรงธรรมฮะ มาเรียนธรรมะเพิ่มเติมด้วยเมงกะลาบา
เมงลาบาเมงลาบา
เมงกะลาบา
เม
เม
กา
กาลา
ลา
ลา
บา
บา
เมกาลาบา
เมกะลาบา
เม เมเม
เม
กา
กา
ลา
ลา
บา
บา
เมกาลาบา
เมกาลาบา
ค่อยๆฟังค่อยๆฟัง
เมลองดิลูก
เมกาลาบา
เมกาลาบะ
เมกาลาบา
โอ้นี่ถูกเลยมาเมืองไทยนานยังฮะไอ้บอกเขาถามว่ามาเมืองไทยนานยัง
สั่งอะไรจากอะไรไทยอ่ะ
อันนี้ถามว่ามาเมืองไทยนานยัง
ก็ใช่อ่ะ
ถามถามอีกทีฮะ
ทำเลี้ยง
เมื่อกี้สองก็หลอย คนนี่ตลกอยู่เรื่อย ถามว่าถาม
มึงแกล้งกู
เขามาเมือง
สำเนียง
เขามาเมืองไทยนานยัง
อะไรต่อยไทยก็เดี๋ยวนะ
อ่าก็ลาเสื้อก็ลอยกันมาตุลาตุลาก็เสื้อเราเลยกันมากินนอนอ่ะป่าเสื้อเรา ไปกล่าวไปเอาเอาสารจีวันสตาร์เจียวอะไรตัวละสารจีนะสารจีก็การไม่แค่อะไรที่น่าไปกัน ลงแค่ละจุฬาอาวุธละเล่นอะไรวะตัวนี้กันมาจุฬาอ่ะกูลากูลาจงลา ไว้
เขามาเมืองไทยนานยัง
เขาเคยมาเมืองไทยหนนึงแล้วตอนเด็กๆแต่ตอนหลังเนี่ยอองซานซูจีบอกว่าให้กลับไปเรียนฟรีได้ก็กลับไปเรียนไปศึกษาอีกรอบหนึ่งตอนนั้นไปเรียนขับรถเรียนขับรถแล้วกลับมาจะมาทำงานเมืองไทยแต่ขับไม่ได้ขาดคนละฝั่ง
โอ้แต่พี่ได้คุยภาษาไทยเก่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวคุยกับเสียแป๊บนึงเอาเสียจมูกไปไหนฮะ จมูกเสีย
อยู่ด้านหน้า
อ๋อข้างหลังอุ้ยนึกว่าข้างหลัง
เหมือนคุณทอดไข่ดาวไหมไหม
หยอกหยอกครับเสียครับโอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
อะไร
เคี้ยวอะไรจับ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 
อะไรนะ
เคี้ยวอะไรอยู่เนี่ย
ลิ้นลูก เคี้ยวไปก่อนเอาไปก่อนลูก
ทำไมไม่เคี้ยวหมากเคี้ยวพลูอ่ะ
ไม่มีเงิน
โอ้โหจนนะสิ
แล้วมีมาใครเนี่ย มากับใคร กินอยู่กับปากอยากอยู่กับเอวมากับใคร นี่ไงดูสิจำได้ไหมล่ะฮะ ลูกใครเนี่ย โอ้โหลูกใครฮะที่แกปล่อยมาเนี่ยเหมือนแกทั้งนั้นแหละ มันเหมือนกูตรงไหนวะเนี่ยกูอยากจะรู้นักเนี่ย
แต่ว่าที่ผมจะมาเนี่ย เพราะเอิญรถก็เสียอีก
อุ้ยรถเสียมีรถเขารถเขาเสียครับ
ตับนี้กูไม่ได้
เบรกสะบัดไงครับ
กูไม่เคยเล่น
เบรกสะบัด
กูคนละคณะกับพวกมึง
คุณรถคุณเสียเป็นอะไรอ่ะ
รถเสีย
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดป่ะเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหน่ตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังใช่ไหม
ครับ
โอ้โหใช่ใช่ฮะ
แล้วผมก็เลย
อ๋อเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเป็นพวกเบาสายเบาใสเบาขุนเบาข้นเบาเป็นตะกอนนอนก้นมือชาเท้าชาใช่ไหม
ครับแล้วผมก็ได้มาต่อเรือ
ผมมีเรือด้วยครับ
สันสั้นสัมพันธ์เรือไม้ก็ตายวางกลางเลยแปดเลยเรือคงเรือรั่วเรือล่มเรือผมเรือจมเรือผูเรือพังเรือแปดหัวใช่ไหมเนี่ยมาเนี่ยที่มาเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับแต่เรือมาได้นิดเดียวก็เผอิญมาโบกรถ
โอ้ยมารถมารถ
แสดงว่ามารถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถใสจักรยานมอเตอร์ไซค์ปิตุมาต้าคูเนอร์นิเตอร์ดันตันโคต้าเอรุจอนสันคอนเนอร์โรตันยูซิงกาวาซากิอีซูซุใช่ไหม
ใช่ไหม
ผมอะน้อยใจพ่อพ่อมีเมียน้อยทำให้ผมต้องมีแม่หลายคน
อุ้ยมีแม่หลายคนเหรอ
ครับ
แม่ติ๋มเชียงใหม่มีป่ะมีป่ะ
แม่ติ๋มเชียงใหม่เหรอ
เออ
แม่ใหญ่ลำปาง
เออ
แม่ตางพิจิตร
เออ ไปชิด
แม่ชิดเมืองจันทร์
เออแม่บุผัน
แม่บุผันเมืองแพร่
เออ
แล้วแม่งอยู่ไหนนี่ตอนเนี้ย
ใช่ไหมแม่เอ้ยแม่เอ้ยอยู่ไหนจ๊ะ
ครอบครัวผมยากจนมีทั้งบ้านมีแม่ทำงานอยู่คนเดียว
แม่แม่ชื่ออะไรอ่ะ
ฮะแม่ชื่อหีบ
หีบนามสกุล
เหินหาวครับ
เฮ้ยหีบเหินหาวบ้านอยู่หัวหินไง
หัวหินไม่ถิ่นมีหอยฝรั่งนั่งคอยจะหอยติดหินไม่มีหินไม่มีหินติดหอยไม่มีหินไม่มีหินติดหอยมีแต่หอยติดกับก้อนหิน
เออ
แล้วแม่วันนั้นแม่ไปหาหอยครับ
แล้วเป็นไงหอยเป็นไง
ได้มากี่หาบได้มากี่หาบนะ
ไม่รู้กูไม่รู้
คือผมไม่สบายอะฮะ
เอายะไม่สบายเนี่ยปวดหัวตามโมโต
ไม่ใช่ครับ
นี่ก็จะรีบท่องไปไหนฟังเขาก่อนดิ
มันส่งมาก็ต้องเล่นดิไม่เล่นเดี๋ยวมันก็บ่นอีกอะ